สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่นะครับสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะออกสี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะหลุดบ่อยมากเลยนะฮานอยเนี่ยตระกูลฮานอยเนี่ยวันมาก็มาดีทั้ง ทั้งหมดเลย วันไม่มาก็หายต่อมหายต่อมไปหมดเลย ให้ระมัดระวังด้วยนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฮานอยเฉพาะกิจเด่นนะครับเลขต่ำนะ หนึ่ง สอง สามเน้นที่สองกับสามนะครับ ห้ากับหกเด่นนะ สอง ห้า สอง สอง ห้า สาม ห้านะครับ สอง ห้า สาม ห้า สอง หก สาม หก สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปด สาม แปดนะครับ เน้นที่ห้ากับหกนะอืมอันที่ห้ากับหกนะครับ ครับอันนี้ฟันธงที่ขอเลือกที่สองนะนะครับ สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองนะเด่นนะ ก็สามห้าห้าสามสามหกหกสามนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ส่วนสามเจ็ดสามแปดเป็นตัวรองนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ เรามาเน้นกันคราวนี้ เน้นที่สองนะอืมที่สองใครชอบหนึ่งกับสามก็จัดไปนะครับนะครับตามนี้นะครับ ลูดวิ่งนะครับลูดวิ่งที่สองนะ สองนะครับลูดวิ่งนะครับตามนี้เลยครับ โอเคนะครับ จดไปนะครับมาตามนี้ capture หน้าจอถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับครับตามนี้เลยครับมาครับ ดูไม่ทันก็ ค่อยดูอีกรอบก็ได้ครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับ วันนี้ก็ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ